รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมกล้วยปิ้งนะครับวันนี้มีความยินดีมากๆนะครับที่จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับให้กับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับทราบเกี่ยวกับข้อมูลนะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ของน้ำว่านหางจระเข้นะครับซึ่งมีสรรพคุณที่ดีมากๆนะครับบอกได้เลยว่าหลายๆท่านนะครับได้ทานน้ำว่านนะครับสามารถที่จะ ฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายนะครับให้มีความสดชื่นแล้วก็ สดใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับอยากจะบอกว่าน้ำว่านนี้นะครับเป็นพันธุ์จากแอฟริกานะครับพันธุ์บาบาเดนซิสนะครับซึ่งมีสารอาหารมากกว่าสองร้อยชนิดนะครับ คนที่มีปัญหาในเรื่องของ โรคกระเพาะนะครับเป็นแผลในกระเพาะอาหารสามารถทานน้ำว่านตัวนี้นะครับบรรเทาได้นะครับหรือไม่คนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับเป็นแผลเรื้อรังนะครับ ระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ไม่ปกติสามารถทานน้ำว่านแล้วทำให้ระดับน้ำตาลอยู่ในระดับปกติได้นะครับนอกจากนั้นสามารถที่จะช่วยในเรื่องของ ไขข้อนะครับหล่อลื่นไขข้อต่างๆได้ด้วยนะครับตัวผมเองนะครับกินน้ำว่านตัวนี้นะครับ ทำให้ผมรู้สึกสบายตัวนะครับหลับลึกนะครับตื่นเช้ามาเนี่ยก็จะรู้สึกสดชื่นเฟรชมากๆนะครับไม่งัวเงีย สังเกตว่าเวลาเราตื่นนอนเราจะเพลียนะครับหลังจากการที่เราทำงานหนักมา เช้ามาบางคน ไม่อยากตื่นไปทำงานนะครับแต่กินตัวนี้บอกได้เลยว่าตื่นเช้ามาแล้วจะรู้สึกเฟรชมากๆนะครับแล้วก็ สดชื่นนะครับ ในส่วนของน้ำว่านนี้ บอกได้เลยครับว่าท่านใดได้ทดลองใช้ทดลองได้ทานนะครับจะประทับใจที่สุดเลยฉะนั้นตัวคุณนะครับลองทานดูนะครับเพราะว่าสรรพคุณเนี้ยถือได้ว่าเป็นราชาแห่งสมุนไพรจริงๆนะครับสนใจนะครับติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนะครับ รับรองท่านจะได้ผลิตภัณฑ์ที่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับขอบคุณมากครับ